อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะแหม่ก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นปืนลูกซอง Demon กระบอกนี้เลยละกันนะฮะก็เป็นปืนลูกซองที่แบบเท่มากนะแบบโคตรสวยอ่ะแต่เป็นปืนแจกนะแจกสิบวันนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครแบบเพิ่งสมัครเข้ามาเล่นอ่ะมันก็จะแจกนะเป็นรายวันนะต้อง login เอา กระบอกนี้ เออแต่ว่าทำไมคนหาไม่เจอแล้วฮะ เออคนเข้าเล่นโหมดนี้น้อยจังเลยนะเนี่ย อยู่ไหนเอ่ยเพื่อนหาไม่เจอเฮ้ยโอ้นี่ไง เฮ้ยแอบอย่าแอบอย่าแอบเราเห็นนะนายไม่เนียนนะนาย เราไปแล้ว รอให้เขาเกิดนะฮะตอนนี้ แล้วก็ต้องรอให้คนอื่นเข้ามากันนะฮะเอามีคนเข้ามาแล้วหนึ่งคนอ่าได้เลยมานายมา ฟังเสียงอะผมเปิดลำโพงมือถือนะ คลิปนี้คือผมก็ไม่ได้ใส่หูฟังนะก็อาจจะแบบเล่นกากๆก็ขอโทษกันด้วยแล้วกันนะในคลิปนี้จ้าเอ๋นายตายไปเลย จัดว่าแรงอะแรงมากเลยแล้วก็อัตราการลั่นน่ะมันเร็วมากฮะปืนกระบอกนี้ ก็ถือว่าดีฮะโอ้โหคนเทพเข้ามาปะเนี่ย กูขอเก็บไก่ก่อนแล้วกันนะ <laughs> เก็บแต้มก่อน เฮ้ยนี่ไง ปืนซอปะไม่ใช่วะ เออแต่ก่อนนะตรงนี้ไม่มีคน แต่มันเหมือนจะมีนะ มันเหมือนจะมีคนอยู่เฮ้ยนี่ไงปืนวาสองพันนะคนนี้ <laughs> เอาเฮ้ยบาเลตบาเลตสวัสดีนายนี่ไงลั่นหัวไปดินอนเนาะนะฮะเออ ก็มาดิครับผมเอาใครออกไปนะ เฮ้ยคนเทพทูเว้ยคนนี้โอ้โหหลังโดนหลังเข้าฮะ มันปืนอะไรวะนะ ไม่รู้ว่าโอ้โหมันเก็บสองคิวแล้วว่ะ มันยอมไม่ได้ฮะ ยิงหลังตุ๋ยหลังตุ๋ยหลังนี่ไง สองคิวนอนหนอไปดิเวน โอ้โห มันยิงไกลคือแบบ damage มันเบามันต้องยิงยิงแบบใกล้ๆนะเฮ้ยลิ้นพันกัน <laughs> โอเค มันต้องยิงแบบใกล้ๆนะถึงจะ damage แรงนะฮะอืมประมาณนี้เลยสองเม็ดตายอ่ะเอาดิ เอ้ยเอ้าใครลาดใครลาดชิบหายแล้ว โอ้ยนี่ลาดตอนเนี้ย โหมันยิงโดนยากอ่ะโอ้โหด้านหลังก็เข้าฮะ เก็บไปที่นี่ก่อนละกันไปละขึ้นไปเอาเฮ้ยใครตายตรงนี้เฮ้ยหลังปะเนี่ยชิบหายแล้วไง ยิงก่อนยิงก่อนโอ้โหหลังจริงด้วยฮะไอคนนี้อีกแล้ว เฮ้ยมันชอบหล่อยได้หล่อยดีว่ะคนเนี้ยอือหือปืน Dark ฮะแรงมาก ลั่นหัวกูเลยไอเวน มึงไปไหนละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะกดยิงไม่โดน ยิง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 เออกว่าจะโดนเอาเฮ้ยเอายืนนิ่งทำไม <laughs> ยืนนิ่งเพื่ออะไรคนนี้ หลังว่าหลังว่า มาดีแบบใกล้ๆก็โดนแบบเน้นๆนะกูขอรีเลือดแป๊บนึงนะมึง <laughs> รีเลือดเอามีคนยืนนิ่งฮะ ยืน เอ เอฟ เค ด้วย เอาเฮ้ยหวัดดีนาย ไปไหนไอ้ปืน Dark โลกิ Dark Knight เหรือมึงฮะปืนย้อมแมวเหรอปืนแจกฟรีแน่ๆเฮ้ยโอ้โหด้านหน้า ผมก็ไม่ได้สังเกตนะ โอ้โห Nether มันแรงจริงว่ะ มันเอาว่ะคนนี้มันเอาว่ะก็มาดิ ไอสัตว์นี่ยิงใคร <laughs> ยิงใครยิงไอ้ที่นี่เปล่านี่เรียบร้อยโอ้โห รีเลือดเลยงานนี้ต้องรีเลือดแล้วฮะ <laughs> เอาไอ้คนนี้มาเหยียบหัวกันอ๋อตัวฟรีด้วยว่ะ เอาไอ้เฮียนั่นมันยืนนิ่งเหรอ โอ้โหจ้าเอ๋ตัวเองเลยฮะ มากูเกิดที่เดิมไอ้เวนไอ้เวนยิงใครเหรอมึงฮะ กูใช้ diamond เกิดอะดิ <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนด้านล่างเหมือนจะมีไม่ใช่ด้านหลังเข้าอือหือตรงนี้เลยเอ้า <laughs> ยิงมั่วๆโดนเฉยเลยโอเครีเลือดฮะเลือดมาเหลือหนึ่ง เอาดิเอาดิกูรีเลือดอะมีคนแอบนะฮะตรงนี้เลย snipe แน่ๆคนนี้ เฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นลูกซองว่ะไอตัว N น่ะ N A R ลูกซองฟูรี่ก็มาดิ เหมือนจะมีคนตรงนี้เอ้านี่ไง สวัสดี อือหือไอ้ปืนนี้ยิงแรงมากโอ้โหยิงโคตรแรงนะปืนฟรีเนี่ย มามา เฮ้ยนี่นี่นี่ยิงยิงตุ๋ยแม่งเลยไอ้นี่เหรอลูกซองเหรอมึง คนเดิมยังอยู่ปะน่ะ เอาเฮ้ย ใครเพิ่งเกิดชิบหายแล้ว โอ้แม่งกูตกใจเลยอีห่าลาก มามา มาฟูรี่เหรอมึงอะฟูรี่เหรอ ก็เท่านั้นแหละฟูรี่เออ มาต่อกันในโหมดการ์ตูนฮีโร่แล้วกันในโหมดนี้คือแบบเลือดจะอึดมากๆครับฝั่งนั้น มาขอยิงก่อนแล้วกันนะยิงเข้าไปโอ้โหลัดไม่ทันนะ จะลัดเพื่อนนะเพื่อแบบ จะได้แบบเลือดเพิ่ม เฮ้ยเฮ้ยเอาใครเป็นฮีโร่เพื่อนเรานี่หว่า หนึ่งคิวฮะนอนเนาะไป โอเคเพื่อนระวังเพื่อนด้านบนเพื่อนโอ้โหมันยิงแบบ easy เลยนะคนนี้ ยืนยิงแบบนิ่งเลยฮะ มึงจะไปไหนเล่าลั่นหัวไปดิไอ้เวน ไอ้เหี้ยหนียังเลยมึงอ่ะ เอ้ยใครพิมพ์อะไรอะฮะใครพิมพ์อะไรฝั่งนั้นพิมพ์อะไร นะจะคลิกใครสัตว์ คลิกหาแม่มึงอะจะเตะหาแม่มึงเหรอนี่ไงยิงแม่งเลยเหี้ยเวนไอ้สัตว์ งอแงละงอแงละฝั่งนั้นเริ่มงอแงแล้วฮะ มึงไม่ต้องเตะคนหรอกนะนายโดนแล้วฮะ เลือด เลือดโลแกเออ โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้นั่นงอแงว่ะ เฮ้ยนี่ไงเรียบร้อยโอ้โหมันยิงเข้าหัวผมฮะ บูท่อบูท่อแล้วไงบูท่อลั่นหัวแบบนอนเนาะฮะ โดดหลบเอาตาย <laughs> โดนเพื่อนกูไปดิ หลบกันฮะ รอคนมาแล้วกันไป let's go เลย let's go เลยเออโอ้โหนิดเดียวเอง ไอ้เหี้ยนี่ดีกว่าที่มันแบบงอแงอ่ะเออระเบิดไปกินมึงไอ้สัตว์ระเบิดไป ไม่โดนเฮ้ยมันเป็นฮีโร่ปะน่ะ ขอยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อนเออเฮ้ยหลบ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 กูหลบกูหลบกูจุกจุกจุก master ยิงยิงเออมันแกตายแล้วเพื่อนเออนั่นสวยเพื่อนสวย ระเบิดไปเลยเอาไปอีกแล้วกันเอาโดนด้วย <laughs> กาโก้กาโก้ มายิงยิงยิง นี่ไงสองคิวนอนหนอสามคิวนอนหนอไปดิ เฮ้ยมันเกือบตายแล้วโอ้โหแล้วใครมันยืน <laughs> ผมเดินแบบขึ้นหัวใครก็ไม่รู้ฮะแม่งเอ้ยเพื่อนกูนี่แหละมาเดินเบียดนะฮะเอาโดนไอ้คนนั้นมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยมึงอย่าไก่ดิมึงอ่ะโอ้โห เฮ้ยมันเล่นหล่อยแล้วอ่ะโอ้โหอะไรอะนายโอ้โหมันขึ้นไปด้านบนแล้วอ่ะไม่ใจเลยอ่ะ อะไรอะนายหือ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 มาดิมึงมาดิมึงมาดิกูบุกถึงฐานนะดิอะดิดินี่ยิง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 เออตายไปดิเวน เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นกูก็อืมหลอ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 มมานอนเหนาะไป เฮ้ยเออนั่นแหละเพื่อนสวยเพื่อน เฮ้ยกูขอหน่อยขอหน่อยขอคิวหน่อยขอคิวขอคิวเออ ลั่นหัวไปดิ โอเคห้ามมา กดเกิดไปเลย let's go let's go ระเบิดไประเบิดไป ไม่โดนคนด้วยเฮ้ยอือหืออือหือมันปาระเบิดมาโอ้คนเยอะตรงนี้เยอะเยอะเยอะเฮ้ย reloading ชิบหายแล้วกู แอบก่อน reload แป๊บนึงอ่า ยิงมาดิเพื่อนยิงให้โดนดิเพื่อนเออนั่นแหละสวย เรียบร้อยฮะทีมผมโหดไงเออ เออทางเงี้ยทางนี้มันต้องมีคนมาไว้ทางนี้ เออโอ้โหเพื่อนเราแบบมีทุกที่ทุกทางเลยนะเราขอคิวบ้างสิ ขอหน่อยเพื่อนขอคิวหน่อยโอ้โหผมเกือบตายแล้วเรียบร้อยแล้วฮะเฮ้ยใครแปลงร่าง เฮ้ยฝั่งใครแปลงร่างเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยฝั่งมันหรือเปล่า ถอยก่อนฮะอ๋อนี่นี่นี่โอ้โหฝั่งมันเดี๋ยวก่อนนะกูยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อน อะไรอะไรมึงฮะอะไรอะไร มาดิก็มาดิก็มาดิเหมือนล่อ เหมือนล่อครับกูหลบก่อนนี่หลบจุกจุก master เอ้ยฟันฟันจุกจุกเออฟันฟันให้โดนดิเออฟันก็ฟันไม่โดนนะนายกูไปแล้วลอยลำแล้วมึง กูวิ่งจุกจุก master มึงตามมาดิมึงตามมาดิไอเวนเหมือนหล่อมาดิมาดิมาดิ มามามาดินายมาดิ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 ไม่มาฮะเออมีการจุกไปจุกมา เออฟันใครฟันใครฟันอากาศเหรอเพื่อนฮะ มาสิมาสิโดดจุกอะเรียบร้อยโดนเพื่อนกูไปที่ เหมือนหล่อนะฮะเหมือนหล่อ <laughs> สะใจจริงๆระเบิดไปกินปาไป ไม่โดนด้วยช่างมันนะฮะ มา ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โหโดนลั่นหัวเลยฮะ เฮ้ยด้านบนนี่ว่ะโอ้โหอีกแล้วคนนี้อีกแล้ว ที่เดิมอีกแล้วมึงโผล่มาดิเวน โผล่มา มึงโผล่มา มึงโดนนะ ไม่โผล่ไม่โผล่ฮะระเบิดดิ โอ้มันหนีไปแล้วอะไม่ใจเลย อืม หลบก่อน โอ้ระเบิดฮะระเบิด เฮ้ยเฮ้ยโผล่หัวมามึงไงสัตว์ ไปฮะไปฮะไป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 เฮ้ยยิงโอ้โหโดนเต็มๆแล้วน่ะแต่ไม่ตายฮะ ลั่นหัวแบบนอนหน่อไปดิเออ ไปฮะไปฮะ โอ้เพื่อนเราแบบจะเป็นฮีโร่ไวจังเลยอะเพื่อนโอ้โหนายแบบปั๊ม kill ได้แบบดีมากเลยนะเนี่ยคนนี้ใช้ปืนเทสนะฮะ เฮ้ยใครอะตรงนี้เอาตายละ โอ้เพื่อนเราแบบยิงแบบปึ๊ดเดียวหายแล้วฮะ เฮ้ย ยิงยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปเฮ้ยมีคนยืนนิ่งด้วยเอ้าตัวฟรีเฮ้ยโอ้โหเอาตัวฟรีไม่ทันไว้เฮียนั่นก็ยิงกูจังเลยจะเอาตัวฟรีซะหน่อยจะเก็บแต้มอ่ะเพื่อน เออระเบิดไปกินไอ้สัตว์นี่ไง ขอแล้วกันตัวฟรีเนี่ยอย่างชอบอะหวานเจี๊ยบอะ มามามายิงยิงยิงตอดเลือดตอดเลือดตอดเลือดอือหือไม่โดนฮะแต่แป๊บนึงนะหลบก่อนแล้วกัน โดนเพื่อนกูหล่อยไปนี่ <laughs> ลั่นหัวแบบนอนหน่ออีกแล้วนะฮะ เออให้บูท่อบูท่อบูท่ออะไรมึงอะไรมึงเฮ้ยมันจะเป็นฮีโร่แล้วเพื่อน เฮ้ยยิงไอ้เฮียนั่นก่อนไอ้บูท่อก่อน มันจะแปลงร่างหรือเปล่า มันไม่กดแปลงร่างนะ มึงเป็นอะไรมึงฮะอือหือไม่ได้ว่ะ ไอ้เฮียนั่นก็ยิงนะฮะเอาเพื่อนเรายืนนิ่งมาเนี่ยอย่านะเพื่อนไม่นะเพื่อนอย่ายืน เอ เอฟ เค เดี๋ยวเอาโดนนะฮะโดนเต็มๆมาดีระเบิดอะ อยู่ไหนตรงนี้เห็นหัวแบบชัดเจนมาก ยิงอะไรมึงฮะยิงอะไรมึงผมไม่กดแปลงร่างฮะผมก็จะยิงแล้วกันแบบมันๆแล้วกันนะฮะ เออโอเคได้มาสามคิวเฮ้ยมันยิงมาละเราอึดแต่เพื่อนเราอึดเราอึดเออเราอึดมากตอนนี้เลือดคนเยอะ นี่นี่นี่ยิงยิงยิงเฮ้ย ขอแล้วกันขอหมัดสักหนึ่งหมัดเออนั่นแหละสวยกูไปแล้วเอาให้ใครแปลงร่างขอเพื่อนเรานี่หว่าตกใจหมดเลยนึกว่าศัตรู โอเคแล้วก็มีศัตรูนะครับแปลงร่างหนึ่งคนตรงนู้น ยิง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 ไปเลยยิงไปเลยเออได้คิวหกคิว ไปเพื่อนไปฝันมัน เออเรียบร้อยนะฮะ <laughs> เป็นไงล่ะทีมเราโหดนะฮะโหดโหดมากๆไปเพื่อนไป ระเบิดไปกินเลยโอ้โหผมโดนระเบิดว่ะ อือหือไม่โดนขนาดระเบิด เฮ้ยเห็นหัวแล้วเห็นหัวนะฮะโอ้โหไม่ได้อ่ะ บูท่อได้ double kill เลยอ่ะ โอ้เพื่อน <laughs> มันต้องลาดแล้วงานนี้มันต้องลาดเพื่อนแล้ว แต่ขอรอจังหวะลาดแล้วกันระเบิดไป โดนเจ็บหนักมากคนนั้นน่ะเจ็บโคตรหนักบูท่อ เอาอีกกระสุนหมด เกือบไปแล้วคนนี้ กระสุนมันน้อยอ่ะปืนอันเนี้ยข้อเสียฮะกระสุนมันน้อยเอายืนนิ่งยืนนิ่งเอายืนฟรี ไปเพื่อนไป ยิงเข้าไป มึงจะวิ่งหนีไปไหนเอาหายไปแล้วฮะ เอาเฮ้ยเอายืนฟรี <laughs> ยืนฟรีกันนี่ว่ะเฮ้ยแต่มายืนนิ่งกันน่ะโอ้โห แม่งมาถอดใจแล้วทีมฝั่งนั้นมาถอดใจแล้วแม่งยืนนิ่งแล้วอ่ะเอาหายไปละ เฮ้ยขอละกันลั่นหัวแบบเหนาะเหนาะนะฮะแล้วก็จบเกมชนะไปในทีมเรานะฮะตอนนี้โอเคโคตรมัน <laughs> มันมาก ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับปืนลูกซองตระกูล Demon นะฮะ จัดว่ายิงดีนะแต่ว่าข้อเสียก็คือกระสุนมันน้อยนะฮะ แต่มันก็ยิงแบบรัวๆมันยิงรัวกว่าปืนฟูรี่อีกผมว่านะ เล่นดีกว่าปืนฟูรี่อ่ะกระบอกเนี้ย <laughs> นะฮะโอเคก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย